สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผมวันนี้นะครับมาใน EP ที่ 37 แล้วนะพี่ราคา 500 บาทเช่นเดิมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บปลายทางนะครับถ้าสะดวกโอนนะครับผมก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม ครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะผมนี่เลยครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับผ่าน ID Line นะครับ 0824940776 นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมเป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปชมกันที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมรายการที่1นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับ แล้วใส่ตลับมาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ รายการที่1นะครับ เนื้อมีความมันวาวนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่1นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่2นะครับผม รายการที่2นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม เหลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนมานะครับผมสวยงามนะครับ มีโค้ดนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รายการที่2นะครับ รายการละ500 บาททุกรายการนะผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ คมคมสวยๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่3นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะครับ รายการที่3นะเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4นะผมจะเป็นพระเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่4นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์ดีนะครับ เข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ รายการที่5นะผมเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนนูนนะครับ นี่นะครับผม เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรายการที่5นะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6นะผมจะเป็นหนุมานนะพี่นี่นะผมเป็นหนุมานนะผม รายการที่6นะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่6นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าๆสวยๆนะผมขี้เบ้าเดิมๆนะครับ รายการที่7นะผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะผมจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับรายการที่8นะครับต่อไปนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่9นะผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับสวยๆนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมรายการที่9นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะผมเป็นพระสมเด็จนะผมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะผม นี่นะครับเม็ดขึ้นประมาณนี้นะผมเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดดำนะครับสวยๆเลยนะครับ ผิวนะครับผมมีความมันวาวนะครับ รายการที่10นะครับพระสมเด็จนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11นะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรายการที่11นะครับ นี่นะครับผม นะครับต่อไปนะครับรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับผมจะเป็นพระนะครับผมเก่านะครับมีไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระเก่านะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นของทาง ไหนนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับผมก็จะเป็นนะพระสมเด็จนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่13นะครับวัดเกศชโยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่14นะครับ รายการที่14นะผมจะเป็นรูปหล่อปั๊มนะพี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับ รายการที่14นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับผมจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผมนี่นะครับพระชัยวัฒน์นะครับรายการที่15นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับผมจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับผมพระผงสุพรรณนะครับผมรายการที่16นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่17นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ จับขอบมาแบบนี้นะผม พระสมเด็จนะครับรายการที่17นะครับ ต่อไปนะครับ18นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อไปนะครับ รายการละ500 บาททุกรายการนะผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม รายการที่19นะครับผมเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับใส่ตลับมาแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับ ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงนะผมติดต่อได้เลยนะครับ 0824940776 นะครับหรือจะแอดไลน์ดีนะครับเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับต่อไปนะครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม เรียมกรอบพลาสติกเรนูนมานะผมสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่21นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะครับรายการที่21นะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะผม ต่อไปนะผมรายการที่22นะครับผมก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผมมีหูนะครับพี่ นี่นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดมีหูนะครับรายการที่22นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่23นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับคีย์เบาเดิมๆนะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะผมรายการที่24นะครับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะผมรายการที่24นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่25นะครับ รายการที่25นะผมเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผม หมดแล้วนะครับ25รายการนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code นะครับหรือแชทไลน์ดีนะครับ0824940776นะครับเบอร์โทรเร่งด่วนก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ